เป็นไง มีความโหดป่ะ เอาไก่มาทุบตึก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  โอเค เอ้ย อย่างน้อยคลิปนี้เนี่ยฮะ มันก็เป็นการเคลียร์ทางเดินให้มันปลอดโปร่งเนี่ยเห็นป่ะฮะ สะอาดลูกตามากยิ่งขึ้นตั้งเยอะอะโด ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่หินกันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไร เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำฟาร์มไก่ให้เป็นหลักเป็นแหล่งกันสักนิดนึงแล้วกันฮะ คือฟาร์มไก่ของเราเนี่ยฮะ มันสามารถผลิต item ดีๆให้เราได้หลายอย่างถูกต้องป่ะฮะ มันสามารถผลิตอะไรให้เราได้บ้างอ่ะ ผลิตแร่ต่างๆ นานาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แต่เข้าใจไหมมันชั่วคราวมานานแล้วมันอยู่ตรงทางเดินมันขวางทางเข้าใจป่ะฮะ ดังนั้นฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะย้ายแล้วก็จัดระเบียบให้ทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งไก่ภายในซีรีส์โลกนี้มีแต่หินเนี่ยฮะมันมีไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแป๊บนึงนะ CHICKEN เนี่ยถามว่าไก่มันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นดังนั้น เราก็คงไม่ต้องทำห้องให้ใหญ่ขนาดนั้นก็ได้มั้งนะฮะเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชนิดอะนับแป๊บหนึ่งอะอย่างไก่บางชนิดเนี่ยเห็นป่ะฮะมันเป็นแบบไก่กระบองเพชรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นอะไรกับเราใช่ป่ะล่ะไก่ที่จำเป็นก็มีอะไรบ้างอะแน่นอนฮะพวกไก่เพชรไก่เคลไก่เหล็กไก่แร่ต่างๆนานาอะไรพวกเนี้ยฮะพวกเนี้ยสำคัญ ซึ่งผมคิดว่านะฮะเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มไก่กันนะบริเวณแถวๆนี้กันดีกว่าเนี่ยแถวๆเนี้ยน่าสนใจนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ช่วยสร้างของผมมันไปอยู่ไหนแล้วแป๊บนึงนะอุปกรณ์ช่วยสร้างอยู่ไหนอะหาไม่เจอไม่อุปกรณ์ช่วยสร้างยังจำได้อยู่ใช่ไหมที่มันสามารถช่วยในการทุบบล็อกได้ผมไปเก็บไว้ส่วนไหนของโลกอันนี้จริงจังนะเนี่ยลืมมันอยู่ในไหนอะอยู่ในนี้ป่ะแป๊บนึงนะฮะอยู่ในไหนนะ หายอีกแล้วโอ้โอเคฮะเจอเรียบร้อยโถมาซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้นี่เองก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาอันนี้ออกมาโอเค แล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกมาสักนิดนึงนะฮะแบตเตอรี่ชาร์จเป็นไงบ้างฮะโอ้โห แบตเตอรี่ยังชาร์จไม่เต็มเลยอ่ะเราจะเจาะบริเวณตรงไหนฮะผมคิดว่านะฮะเราจะเจาะกันบริเวณตรงแถวๆนี้ดังนั้นคลิกขวาดูปิ้วเป็นไงฮะเราก็ได้ห้องกว้างๆมาแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะขอตรงนี้อีกสักนิดนึงจึ๊บนะฮะคลิกขวาไปเลย ชีวิตสบายมากเลยฮะแบบคลิกขวาแล้วก็ได้ห้องมา ไหนดูซิประมาณนี้ได้หรือยัง น่าจะได้แล้วล่ะนะฮะเนี่ยพวกไก่เนี่ยฮะเดี๋ยวเราวางไว้ท้ายห้องแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็พวกกล่องเก็บของก็เดี๋ยวไว้ตึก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 ประมาณตรงนี้โอเคน่าจะใช้งานได้ฮะเราต้องย้ายเกาะ <laughs> ย้ายไก่แป๊บนึงนะฮะ มันมีวิธีการย้ายไก่แบบดีๆไหมไม่มีใช่ไหมอ๋อ คืออย่าง modpack บางอันเนี่ยฮะเราสามารถแบบกด shift และคลิกขวาได้เข้าใจไหมเราก็จะแบบยกมาทั้งกล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบมันยกไม่ได้อ่ะ ได้ถ้ามันยกไม่ได้ก็ค่อยๆทุบมือแล้วกันนะฮะอ่ะเอาออกมาทีละตัวของพวกนี้ผมขอโยนทิ้งไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแบบเนาะเรามีไก่อยู่แล้วมันผลิตผลผลิตให้เราได้เยอะอยู่แล้วดังนั้นโยนทิ้งไปก่อนแล้วกันนะฮะโยนไปก่อนโยนเป็นไงมีความโหดป่ะเอาไก่มาทุบตึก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  โอเคเดี๋ยวขอโยนของทิ้งชั่วคราวแป๊บหนึ่งแล้วกัน มาวาง ที่เลี้ยงไก่กันดีกว่านะฮะมันหายไปไหนอันนึงหรือเปล่าที่เลี้ยงไก่หายไปไหนไม่รู้โอเคฮะนั่นแหละฮะค่อยๆทยอยย้ายออกมามันจะได้แบบเป็นระเบียบนิดนึงโอเค ทำไมมีที่ขุดดีๆไม่ยอมใช้ใช่ไหมนั่นสินะอ่ะซึ่งฟาร์มฮะเราจะวางไว้แบบนี้ก่อนเย่เย่วางไปก่อนฮะวางเงียบงับงับงับโอเค กึบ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 อ่ะเราใส่ไก่ไปก่อนแล้วกันฮะมีไก่ทองไก่เหล็กไก่ slime นะฮะใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะให้มันปั๊มผลผลิตไปก่อนโอเคไก่อะไรอีกฮะ redstone glowstone ไก่กระจกคือไก่บางชนิดเนี่ยฮะจำนวนมันก็ยังแบบไม่ได้เต็มที่อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำขยายฟาร์มกันอีกทีนึงแล้วกันครับขอฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ก่อน และคราวนี้ฮะที่เก็บของก็เหมือนเดิมฮะเราจะใช้เป็นตัว compacting drawer เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบบีบอัด item ให้เราอัตโนมัติไงอ่ะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยฮะผลผลิตจากไก่เนี่ยเห็นป่ะฮะมันได้มาเป็น slime ball ถูกต้องป่ะฮะเราก็จะให้มันอัดบล็อกอัตโนมัติเป็น slime block แบบนี้โอเคอ่ะไอ้นี่ก็เหมือนกันฮะสมมติผลผลิตใช่ไหมมันได้มาเป็นเศษเหล็กใช่ไหมฮะแล้วก็ให้มันอัดมาเป็นบล็อกให้อัตโนมัติสิใช่ไหมซูมเอาสิฮะ นี่ฮะให้มันอัดเป็นบล็อกแบบนี้อัตโนมัติมันก็ดีอ่ะใช่ปะล่ะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมติเราทุบกล่องมันจะย้ายไปทั้งกล่องใช่ไหมโอเค <laughs> ไม่กลัวว่าแบบทุบแล้วแบบ item มันกระจายอย่างงี้ไงฮะอ่ะเราก็ค่อยๆทยอยย้ายไปก่อนฮะเย่ เย่เย่เย่คำถามระดับชาติเราจะไปรู้ไหมเนี่ยว่ากล่องไหนมันมีอะไรอยู่ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวขอวางคืนแป๊บหนึ่งนะฮะ วางคืนแป๊บหนึ่งอะไรคืออะไรไม่รู้จริงๆฮะ อ่ะอย่างตรงเนี้ยฮะบล็อกทองใช่ไหมอ่ะเรามาฝากไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊กอ่ะแล้วก็บล็อกเหล็กฮะฝากไว้ตรงนี้นะฮะไม่ถูกแล้วแล้วก็ slime แบบนี้โอเค อ่ะแล้วก็มีอันนี้ฮะ diamond นะฮะ cobalt ทรายปึ๊บวางให้ถูกตำแหน่งนิดนึงเป็นไงฮะมันดูโล่งขึ้นใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะเอาท่อเนี่ยฮะมาแปะบริเวณแบบนี้นะฮะปิ้วปิ้วปิ้วเดี๋ยวค่อยตั้งค่าอีกทีหนึ่งฮะแปะท่อไว้แบบนี้ก่อนโอเค ไก่ครับฮัลโหล <laughs> เกะกะขวางทางจริงๆเลยอ่ะนี่ฮะแล้วเราก็จะแบบกดแบบนี้นิดนึงนะว่าแบบเอ้ยไม่ต้องเชื่อมกันนะเฮ้ยท่อพวกนี้นะฮะโอเค ตึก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 นะฮะแล้วก็กดชิปคลิกขวาแบบนี้นิดนึงมันก็จะสูบ item ขึ้นไปข้างบนโอเค แป๊บหนึ่งนะอันนี้มัน item อะไรนะ ฮัลโหล ender pearl อ่ะทำตัวกล่องเก็บของเพิ่มเติมสักนิดนึงจิ๊บนะฮะแล้วก็แบบ นี้ แล้วก็ฟึบโอเคฮะมันก็จะสูบ item ออกมาเยี่ยมและคราวนี้ฮะไอ้เจ้าตัวลิ้นชัก drawer ของเราเนี่ยฮะ คือตอนเนี้ยเห็นป่ะฮะมันยังอัปเกรดได้อีกเข้าใจป่ะคือจำนวนที่เก็บ item มาฮะเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ถึงขั้นไหนนะสามารถอัปเกรดได้ถึงขั้น netherite โอ้แล้วดูชื่อสี item สิ <laughs> มีการเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยแสดงว่ามันเป็นขั้นสูงสุดจริงๆฮะเนี่ยอย่างเห็นป่ะ diamond มันก็เป็นแบบสีฟ้าเข้าใจได้สีทองก็สีทองแต่ netherite มันเป็นสีแบบ RGB ดังนั้นฮะมันน่าจะดีที่สุดซึ่งวิธีการ craft ก็โอเคฮะไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมมันก็ต้องค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆนะฮะอ่ะนั่นแหละฮะต้องค่อยๆไต่ระดับตั้งแต่ขั้นสี Copper ทองแดงทองนั่นแหละฮะไปซึ่งเราต้องการตัวอัปเกรดกี่อันฮะขออนุญาตนับแป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องการตัวอัปเกรดปึ๊บ1 2 3 4ทำมาสักประมาณ40อันก่อนละกันโอเคได้ซึ่งตอนแรกฮะเราต้องการไม้จำนวนมากว่าแต่ว่าเรามีไก่ไม้หรือเปล่าฮะเราเคยมีไก่ไม้ไม่ใช่เหรอ ไก่ไม้หายไปไหนไก่ไม้อยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะฮะ wood log chicken ไก่ไม้ผมเอาไปไว้ไหนหมดนะ ไก่จ้าผมเอาไก่ไม้ไปกินหมดแล้วเหรอ มันหายไปจริงๆนะเนี่ยฮะสงสัยเราจะต้องทำไก่ไม้ใหม่แล้วล่ะ <laughs> ฟังแล้วแปลกๆไหมทำไก่ไม้ใหม่ก็ไม่ได้ยากอะไรเห็นปะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมก็เอาไข่ไก่ไว้ฟองนึงแล้วก็ทำจุด craft สภาพเนาะโอเคฮะต้องมานั่งทำไข่ไก่ใหม่แบบนี้เนี่ยโอเคฮะแปะเข้าไปแบบนี้จึ๊บตึ๊บโอเคฮะแล้วก็รอมัน craft แป๊บหนึ่งซึ่งใช่ฮะความเร็วในการ craft เร็วเหนือเสียงจริงๆ <laughs> เร็วเหนือแสงมากดูฮะค่อยๆคาน ค่อยๆ เงบ ค่อยๆโอเคได้ไก่มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมฮะวางไปเย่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  อ่ะนี่ฮะเราก็จะเอาไก่2ตัวฮะมาโซเดมาคอมกันแบบนี้ใส่เมล็ดเข้าไปซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานถูกต้องป่ะฮะเราไม่ต้องดีดนิ้วฮะเราจะเอาถุงแห่งกาลเวลาฮะกดชิปและคลิกขวา อย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะโอเคเห็นป่ะฮะมันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมกดชิปคลิกขวาอีก เร็วสบายใจแล้วอ่ะแล้วเราก็มาอัปเกรดแบบนี้เรื่อยๆฮะก็รอเอาไปฮะวืดอ่ะอัปเกรดไปเราก็โยนของเก่าทิ้งอะฮะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็เนี่ยพอมันออกลูกมาใช่ไหมออกลูกมาฟึบอ่ะแทนตัวแรกไปโยนทิ้งปิ้ว <laughs> นิสัยไม่ดีเลยอ่ะพอมาตัวที่2ฟึบโยนทิ้งปิ้วนั่นแหละฮะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทั้งหมดเนี่ยฮะมันจะเป็นระดับ10แค่นี้แหละฮะเราก็ได้ไก่ระดับ10เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้ครบ16ตัวแล้วก็ค่อยแบบปั๊ม item รู้สึกแบบนี้เนี่ยฮะมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเปลืองเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยพอเราวางแบบนี้เนี่ยมันไม่สวยงามเนี่ยติดหลังคาด้วย ผมว่าเราย้ายตำแหน่งไก่ดีกว่าเราอาจจะไม่ได้ย้ายตำแหน่งลักษณะคล้ายแบบนั้นฮะแต่ว่าเราจะวางแบบนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครไม่เข้าใจดูฮะดูนี่อันดับแรกฮะตัดท่อแบบนี้ให้หมดก่อนแล้วหลังจากนั้นฮะย้ายมาไว้ข้างหลังแบบนี้ โอเคใช้งานได้จะได้แบบมีไก่ตั้งโชว์สักนิดนึงไงแล้วก็เนี่ยไอตัวเนี่ยก็ลดลงมา1ระดับมันก็ไม่กินพื้นที่ใช่ป่ะเนี่ยแล้วเราก็แปะท่อแบบนี้นิดนึงแล้วก็แบบนี้โอเค โอเคนี่แหละฮะไก่ไม้ของเราสุดยอดโอเคขั้นตอนต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดไอ้เจ้าตัว drawer ที่เราพูดกันไปตั้งแต่ตอนต้นคือตอนเนี้ยฮะที่เก็บของของเราเนี่ยมันเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห item เยอะมากโอเคตอนนี้เรามีปัญหาอีกแล้วนะฮะตอนเนี้ยอ่ะ netherite อ่ะเรามีแล้วถูกต้องป่ะ netherite เต็มบ้านเลยนะฮะเพชรเราก็มีแล้วเช่นกันฮะทองก็ทองเต็มบ้านเหมือนกันแต่ปัญหาคือเราไม่มีทองแดงเย้ เนี่ยดูสิมันต้องใช้ทองแดงเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อคือถามว่าเรามีทองแดงแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีไก่ทองแดงไหมแป๊บหนึ่งนะเอาทองแดงออกมาก่อนแล้วกันที่ผ่านมาเรามีทองแดงเยอะมากขอเอาทองแดงมาเผาผลาญแป๊บหนึ่งแล้วกันนะมันเกะกะ ทองแดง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 ว้าทองแดงมีนิดเดียวเอง เรามีไก่ทองแดงโอเคฮะเดี๋ยวขอทำไก่ทองแดงแป๊บนึงแล้วกันฮะก็คือต้องเอาไก่สีเหลืองผสมกับไก่ช็อกโกแลตนะฮะ <laughs> นี่ไงเรามีไก่สีเหลืองโอเคแล้วก็ไก่โกโก้นะฮะเย่นี่แหละฮะชีวิตก็ผสมไปเรื่อยๆฮะอ่ะเอาถุงแห่งกาลเวลาคลิกขวาปิ้ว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 มันก็น่าจะออกมาเร็วขึ้นแหละฮะเร็วอยากได้ไก่ทองแดงขอไก่ทองแดงหน่อยเร็วทองแดงทองแดงทองแดงไม่ใช่นะฮะเกลืออ่ะขอไก่ทองแดงหน่อยเร็ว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 นี่โอเคเราได้ไก่ทองแดงเรียบร้อยฮะเอามาแทนที่สักตัวหนึ่งฮะทองแดงทองแดงทองแดง เย่ไม่เอา ขอไก่ทองแดงหน่อยเร็วโยนทิ้งฮะโยนทิ้ง เย้โอเคฮะได้ไก่ทองแดงเอาทองแดงทองแดงมารวมกันแล้วก็ทองแดงนะฮะนี่ฮะตึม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 ผสมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นแบบ ขั้นสูงสุดและในช่วงเวลาอันสั้นนะฮะเราก็มี copper ใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตบมือ อ่ะเรามาทยอยทำก่อนแล้วกันนะฮะอัปเกรดปิ้วนะฮะได้มาทั้งหมด7อันอ๋ออ่ะสมมุติได้มา10อันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นขั้นทองแบบนี้ขั้นทองว้ากล่องเก็บของไม่มีโอ้โหมันต้องใช้ไม้เยอะมากเลยฮะปิ้วโอเคทองใช่ไหมทองใช่ไหมอ่ะเอาทองออกมาเย่เย่นะฮะเราก็ทำขั้นทองแบบนี้ปิ้วแล้วเราก็ได้ขั้นทองมา10อันแล้วใช่ไหมอัปเกรดขั้นต่อไปฮะคือขั้นเพชรแบบนี้กล่องเก็บของหมดอีกแกโอเคทำขั้นเพชรนะฮะซึ่งก็กดคราฟไปเลยโอเคได้มา10อันแล้วเย่และขั้นสุดท้ายฮะคือขั้น Netherite เราจะต้องเอาไปอัปเกรดที่โต๊ะอันนั้นแทนแป๊บหนึ่งนะฮะ RITE นะฮะมี Netherite ไหมอะ Netherite เราไปไว้ไหนเนี่ย Netherite เอามา10อันฮะเย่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 โอเคฮะเราก็มาอัปเกรดแบบนี้แล้วก็แบบนี้ เย่ โอเคสวยงามแล้วเราก็ได้ที่อัปเกรดมาแล้วถูกต้องป่ะฮะเราก็จะอัปเกรดอย่างละ1ไปก่อนแล้วกันฮะอ่ะสมมุติเราอัปเกรดตรงนี้อย่างละ1ติ้วติ้วติ้วอย่างละ1ไปก่อนแล้วกันฮะเย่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 หมดโอเคฮะเรามาอัปเกรดเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะใส่เข้าไปฮะใส่เข้าไปใส่เข้าไปเย่เย่และปัญหาต่อไปของเราคืออะไรฮะเห็นอะไรหรือเปล่าฮะมันสูบ item ออกไม่ทันถูกต้องป่ะคราวนี้พอมันสูบ item ออกไม่ทันเนี่ยฮะไก่มันก็ผลิต item ไม่ได้เพราะว่าช่องเก็บของมันเต็มดังนั้นฮะผมคิดว่าเราควรจะต้องมานั่งผึ้งเกิดอีกแล้วเหรอผึ้งไหนฮะ <laughs> มาแอบดูสิฮะว่าผึ้งเขาจะให้อะไรเราบ้างหรือเปล่าสวัสดีครับคุณผึ้งแป๊บหนึ่งนะฮะขอคั่นรายการนิดนึงสวัสดีฮะมีของอะไรให้เราบ้างเปล่าเย่เย่ขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะเย่ เย่อุ๊ ผึ้งบินได้ไหมเนี่ยฮะ จะไปไหน <laughs> กลับมาก่อน เดี๋ยวรอผึ้งเขาแป๊บหนึ่งฮะเร็วๆขอของฟรีหน่อยเร็วๆมีของอะไรน่าตื่นเต้นบ้างหลังจากที่อัปเดต modpack ใหม่นะฮะของเนี่ยฮะมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยสมัยก่อนเนี่ยมีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะมีแต่ไข่ไก่มีแต่ของแบบเมลเมล คุณผึ้งครับฮัลโหลอ้าวโอเคครับได้ของอะไรมาด้วยไหนดูซิได้ไปอัปเกรดได้ไข่ไก่นะฮะ ได้ลูกเต๋าเสียงทายลูกเต๋าเสียงทาย มีแต่ของตื่นเต้นทั้งนั้นเลยฮะเอ้าแบตเตอรี่เอ้ยอันนี้ของดีของดีของดีเอ้ยมีตัวไปอัปเกรด เย้เนี่ยฮะที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยเราต้องการ item นี้เยอะมากๆฮะซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสูบ item เร็วกว่าเดิมเหมือนผึ้งเขารู้ใจนะเนี่ยฮะเราอยากได้ไอ้เจ้าตัวอัปเกรดท่อนี้พอดีเลยนะฮะเนี่ยเราสามารถเอาตัวอัปเกรดเนี่ยฮะใส่เข้ามาตรงนี้ได้ฟึบนะฮะแล้วมันก็จะสูบ item เนี่ยฮะเร็วกว่าเดิมนี่เห็นป่ะสูบ item แป๊บเดียวฟึดฟึดหมดเลยซึ่งตัวอัปเกรดนะฮะมันก็มีหลายระดับเห็นป่ะฮะมีขั้นเหล็กขั้นทองขั้นเพชรขั้นอะไรพวกเนี้ยฮะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าขั้นไหนเนี่ยฮะมันเพียงพอกับการดูด item มาลองทำง่ายๆก่อนแล้วกันฮะใช้เหล็กแบบนี้ลองดูก่อนว่ามันจะทันเปล่าเพราะถึงยังไงเนี่ยเห็นป่ะฮะมันก็จะต้องค่อยๆอัปเกรดไต่ระดับมาเรื่อยๆอยู่แล้วดังนั้นฮะลองทำขั้นสีขาวดูก่อนอ่ะเรามาลองดูกันฮะว่าขั้นสีขาวเนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่าฮะเราลองใส่อัปเกรดดูนะฮะใส่เข้าไปฟึบแบบนี้ใส่ได้แค่1อันเท่านั้นนะฮะแล้วดูซิว่ามันดูด item ทันไหม36ไหนลองดูซิฮะวืบทันไหมทันไหมทันไหม เหมือนจะยังไม่ทันเท่าไหร่นะสีขาวเห็นป่ะฮะมันยังไม่ทันมาอัปเกรดต่อฮะมาลองขั้นสีทองดูสิฮะมันจะพอไหมฟิวลองใส่ดูนะฮะฟึบไหนดูสิฮะมันดูด item ทันไหมสีทองโอเคฮะขั้นสีทองดูด item ทันเยี่ยมดังนั้นฮะใส่ขั้นสีทองไปเลยเย่รู้สึกมันไม่สวยงามอ่ะขออนุญาตปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหม <laughs> คือเดี๋ยวผมจะเอาไก่ไปข้างในแทนแล้วเอากล่องอันเนี้ยฮะกระดึบออกมาข้างนอกเข้าใจไหมเนี่ยลองดูฮะลองดูเนี่ยผมหมายถึงแบบเนี้ยเอาไก่ไว้ข้างในแบบนี้ใช่ไหมโอเคฮะแล้วเราก็แปะท่อออกมาฟึบนะฮะไม่ใช่อย่างนี้ ฟึบไม่ใช่แล้วก็แปะ drawer ข้างบนอย่างนี้แทนได้ไหมอ่ะมันก็มองไม่เห็นไก่ใช่ไหมคือแบบ ทำยังไงมันถึงจะเห็นไก่ ไม่รู้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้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 ตึ๊บโอเคฮะแล้วก็สูบแบบนี้ โอเคฮะแบบนี้แล้วกันไก่มันก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ไงโอเค โอเคเราวางลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วกันฮะและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะวางท่อแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะโอเคตัดท่อตรงนี้ไม่ต้องให้เชื่อมถึงกันแล้วก็ตรงนี้ ให้ดูดแบบนี้โอเค ใส่ตัวอัปเกรดเข้าไปด้วยนิดนึง เย่เนี่ยฮะแล้วเราก็ต้องทำลักษณะคล้ายแบบเนี้ยฮะไปเรื่อยๆให้ครบระวังท่อข้างหลังมันชนกันด้วยนะเนี่ยฮะจริงๆถามว่าท่อข้างหลังชนกันเป็นอะไรไหมมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าแบบ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ที่ท่อมันจะชนอะนะมันก็จะแบบลำบากกับชีวิตนิดนึงแล้วก็สั่งให้มันดูดแบบนี้ใส่ตัวอัปเกรดเข้าไปเหมือนเดิมเย่เนี่ยฮะท่อตรงนี้ก็เหมือนเดิมเย่เย่ นี่ฮะเราก็ไล่ใส่ตัวอัปเกรดท่อตรงนี้ให้ครบมันจะได้แบบส่ง item เร็วๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคปอกแป๊ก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  <laughs> ฟาร์มไข่ไก่นี่มันฟินดีจริงๆเลย ไม่ใช่ฟาร์มไข่ไก่ดิฟาร์มไก่ เห็นป่ะฮะมันก็จะแบบปอกแป๊ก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 เสียงหนวกหูดีและสำหรับฟาร์มไก่ตรงไหนนะฮะที่มันเข้าที่เรียบร้อยเนี่ยฮะเราก็จะผึ้งเกิดอีกแล้วนะฮะผึ้งอีกแล้วเหรอแป๊บนึงนะผึ้งเกิดตรงไหนฮะฮัลโหล ผึ้งอยู่ไหนอะฮะ ที่ผมตาถูผึ้งอยู่ไหนอะ อ๋อ โอเคครับผึ้งอยู่ไหนเรื่องของเขานะฮะช่างมัน เอาเป็นว่าไก่ตรงไหนของเราเนี่ยที่ว่ามันเข้าที่เรียบร้อยอย่างอันเนี้ยฮะมันยังไม่เข้าที่เพราะว่าอะไรเห็นป่ะฮะมันยังเป็นแบบระดับหนึ่งอยู่ก็ยังไม่ต้องฮะอันนี้ระดับหนึ่งยังไม่เอาไหนดูสิฮะ อ่ะอย่างไก่เพชรอันนี้ของเราเห็นป่ะฮะมันขั้นสูงสุดเรียบร้อยฮะเราเอากระจกอุดไปเลยจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยฮะคือแบบดีที่สุดแล้ว มีอะไรอีกฮะไก่กระจกอุดไปเลยมีอะไรอีกฮะไก่ glowstone อุดโอเคไก่ redstone เย่ไก่อะไรอีกฮะไก่เส้นเชือกอุดไป string netherite นั่นแหละฮะตรงไหนที่มันแบบขั้นสูงสุดไปแล้วอุดไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งยุ่งกับมันอีกโอเค เอ้า อ๋อไก่ทองยังเป็นระดับแรกอยู่เหรอเนี่ยอ๋อเหรออ๋อโอเคมาอัปเกรดไก่ทองกันดีกว่าไปอัปเกรดปิ๊บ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 นั่นแหละฮะผสมพันธุ์กันไปฮะโซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอมปึกปึกปึกโซเดมาคอม <laughs> อ่ะนั่นแหละฮะไปเรื่อยๆเย่ไหนมาดูผลผลิตของมันสิฮะอู้ผลผลิตทองของเราสุดยอดอ่ะเช่นเดียวกันกับข้างบนฮะไก่ไม้ของเราคือดีที่สุดแล้วดังนั้นอุดไปเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องมานั่งงงว่าอันไหนยังไม่ดีโอเคไก่ copper อุดไปเลยนั่นแหละฮะทำแบบนี้ให้ครบทุกตัวซึ่งตรงนี้เห็นป่ะฮะมันยังมีไก่อีกหลายตัวเลยที่ว่าเรายังไม่ได้เอาไปเลี้ยงตรงนั้นฮะก็เดี๋ยวเราค่อยทยอยผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อนละกันฮะและนี่คือฟาร์มไก่ของเราฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะเอ้ยอย่างน้อยคลิปนี้เนี่ยฮะมันก็เป็นการเคลียร์ทางเดินให้มันปลอดโปร่งเนี่ยเห็นป่ะฮะสะอาดลูกตามากยิ่งขึ้นตั้งเยอะอะโดอ่ะนั่นแหละฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยละกันปอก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 ขอบคุณ <laughs> ปอกแป๊กปอกแป๊กขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์โลกนี้มีแต่หินอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย